นี่นะครับเมื่อนี้ก็ มาต่อนกคือเก่านะครับ ผมมาต่อนกคือเก่านะครับ ครับหนทางครับหนทางถนนนะครับ ที่มาต่อนกนะครับ ผม เป็นบรรยากาศนะครับทงไฮทงหน้านะครับ ผม เมื่อนี้นะครับสิมาตามบัก คาล่มนะครับ ตามบักคาล่มนะครับคาล่มเสียงใหญ่นะครับ เมื่อนั้น คนเก็บเห็ดมาไล่นกออกนะครับ โอ้เป็นตะนายครับพี่น้องเลยนะครับ นกกำลังมาดึงกันนะครับตื่นคนเก็บเห็ดนะครับ ผม แถวนี้นะครับพระเจ้ากำลังวานเขานะครับวานเขาวานน้ำนะครับนก คึกขนาดนะครับ นกแถวบ้านนะครับ อันนี้นะครับเป็นเขตของโพ้นไส้นะครับเขตของโพ้นไส้นะครับนู้นบินเต็มอยู่กับนกนะครับ ผมบินเต็มอยู่นะครับ มีหอดหน้าปลังนะครับ พี่น้องหน้าปลังก็มีนะครับ หน้าปลังเขากำลัง ซอดนะครับ เขากำลังซอดนะครับ เดี๋ยวจึงได้กะมารอลุ้นน้ำกันนะครับ ว่ามื้อนี้สตาร์นะครับ มากับสตาร์นะครับมื้อนี้สตาร์ที่ทำได้หรือว่าได้นะครับ มื้อนี้ก็ มีหมายนะครับ มีหมายตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับ ว่าได้บักคาล่มสิกลับบ้านเลยนะครับ ผม ตอนสายๆนะครับ มีนัดส่งนกนะครับ ผมมีนัดส่งนกนะครับ จังใดก็มารอติดตามกันนะครับ ผม มื้อนี้ก็มาถึงหมายไปที่เรียบร้อยนะครับ ผม มาถึงหมายไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเสียงเพิ่นขันนะครับ ผม เดี๋ยว ขออนุญาต ใส่แป๊บนึงนะครับ เบาแห้งบ่ได้ครับพี่น้องนกมันตื่นนะครับ นี่นะครับเสียงเพิ่นนะครับ เป็น กลางป่าคือเขาครับผมมื้อนี้ นี่นะครับมาฟังเสียงเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับพี่น้อง นู่นนะครับ ลงเดินมาแบบ โอ้ใจกล้ามากนะครับตัวนี้ นู่นนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับ นี่นะครับผมใส่พี่น้องเบิ้งนะครับ ว่าเป็นหยังนก <coughs> ตัวที่มันลงของ ลงไอ้ ที่แรกๆนะครับ เป็นหยังคือตื่นนะครับ ผม นี่นะครับ ติดรถนะครับ อาจารย์ติดรถนะครับ พอแต่เพิ่นติดรถแล้วเพิ่นกะ ไปอาลาดนะครับระแวงนะครับระแวงนะครับบอมาอีกเลยนะครับ ผม มาเพิ่นกะมาลงนะครับ มาลงยางมาแต่พูดนะครับ มาหอด มาหอดไอ้ตรงยางเขียวๆนะครับ บินขามหัวนะครับ บินขามหัวไปขันอยู่พุ่นนะครับ ผม โอ้เก่งครับนกแถวนี้นะครับ มื้อนี้สตาร์กระย่อมนะครับ ใส่ลักนึงนะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านนะครับ ติดธุระนะครับ ผมกลับบ้านนะครับ บ่ได้กับบ่เป็นหยังนะครับบ่ได้กับบ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่า ออกมาม้วนซื่อๆนะครับ ผมบ่ได้ หวังเอาเฉลยนะเพิ่นนะครับ มือหมานมือบ่หมานนะครับ พี่น้อง ผู้ใดออกต่อก็ให้มันหมานกันทุกคนนะครับ ผมมื้อนี้ก็คือสีบ่หมานนะครับ เพราะว่า ติดหลุดนะครับ ติดหลุดนะครับบ่วงตัวที่เคยใช้กับบ่ทันได้ บ่ทันได้แก้บ่ทันได้ปลดอยู่นะครับบ่ทันได้ปลดนะครับ ยังเอาถิ่มไว้ในกระเป๋าคือเก่านะครับ ผม เดี๋ยวก็มารอลุ้นนำกันมือใหม่นะครับมื้อนี้ก็ บ่หมานนะครับจวดจวดครับ